สวัสดีค่ะ พี่ออยพาสวยนะคะ วันนี้นะคะจะขอมาแนะนำหัตถการที่เหมาะสมกับคนในวัย สามสิบ อัพเลยค่ะ ถ้าเราอยากจะรูปหน้าสวยนะคะ ควรจะเริ่มต้นทำอะไรดี ให้เริ่มต้นที่การทำเครื่องยกกระชับก่อนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหัตถการที่เป็นเครื่องอัลตราซาวด์นะคะ หรือหัตถการในกลุ่มของคลื่นวิทยุ พวกนี้เนี่ยมันจะลงไปใต้ผิวนะคะ แล้วก็กระชับผิวนะคะ แนวตรงแนวข้างทำให้เกิดความลิฟต์ขึ้นร่องต่างๆ บนใบหน้าไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มร่องใต้ตานะคะ มันดูเบาลงนั่นเองค่ะสำหรับหัตถการนี้มันไม่ได้เปลี่ยนโครงหน้าไปแต่จะรู้สึกเลยว่านอกจากหน้าที่ดูเข้ารูปมากขึ้นนะคะ ผิวเราเนี่ยมันก็จะดีมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยมันสามารถที่จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีนะคะ ข้อที่สองนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่ามีปัญหาหน้าไม่เท่ากัน แล้วมันเกิดจากโครงกระดูกนะคะ ที่มีความสูงต่ำไม่เท่ากัน หน้าข้างนี้กระดูกยกกว่า หน้าข้างนี้กระดูกตกกว่า การใช้เครื่องมือที่เรียกว่าสารเติมเต็มนะคะ หรือว่าฟิลเลอร์ในกลุ่ม hyaluronic acid เนี่ยแหละค่ะ สามารถที่จะช่วยได้ในการที่จะยกโครงหน้าปรับโครงให้มันดูมีความใกล้เคียงกันนะคะ แต่เราควรจะเริ่มนะคะอย่างน้อยๆก่อน ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหลอดนะคะสองหลอด เบื้องต้นทำไปดูไปแบบที่เคยเล่าให้ฟังในคลิปก่อนว่าทำยังไงไม่ให้เกิดกระแสของฟิลเลอร์หน้าล้นนะคะ เราก็จะต้องทำแล้วมีความสวยปลอดภัยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ข้อสามนะคะ อันนี้จะบอกว่าเป็นทีเด็ดถ้าเราเริ่มทำแล้วทำอย่างต่อเนื่อง ผิวเราเนี่ยจะดูไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่ค่อยมีความแก่ การใช้สาร botulinum toxin เนี่ยแหละค่ะ สามารถที่จะยับยั้งการขยับเยอะเกินไปนะคะของกล้ามเนื้อได้ วัยเด็กเนี่ยมีกล้ามเนื้อขยับเนี่ยมันดูปกติดูดี เพราะว่ากล้ามเนื้อยังไม่ย้วยไม่หย่อน แต่พอเราเนี่ยอายุมากยิ่งขึ้นนะคะ ในวัย สามสิบ up ขึ้นมาเนี่ยสังเกตเลยว่าร่องรอยเหล่านี้มันลึกมากยิ่งขึ้น การขยับเนี่ยมันยู่ย้วยจนกระทั่งผิวเนี่ยมันดูหย่อนลงมานะคะ มันก็เลยดูไม่ปกติ หางตาตีนกาเนี่ยพอยิ้มแล้วตาจีบเล็กลง แล้วก็มีเส้นขึ้นบริเวณหางตา หัวคิ้วนี่มีเลข สิบเอ็ด นะคะ ค้างไว้บนหัวคิ้วแบบนี้นะคะ ก็คือมีปัญหาแล้วเราควรจะต้องเริ่มการฉีดเพื่อป้องกันนั่นเองทำให้ริ้วรอยเนี่ยไม่ลึกมากนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อไม่ยืดย้วย การใช้ botulinum toxin เนี่ยเขามีวิจัยมา ในคนเทียบคนที่ฉีดกับไม่ฉีดเนี่ยมันเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยว่าคนที่ฉีดมาตลอดต่อเนื่องเนี่ยหน้ามีความเด็กกว่านะคะ อีกคนที่แบบไม่ได้ฉีดตัวสาร botulinum toxin นี้นะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงในระยะยาวแล้วบอกเลยว่าตัวนี้แหละเป็นทีเด็ดของการทำให้หน้าดูเด็กนะคะ ถัดมานะคะ อันนี้เป็นสารตัวกลุ่มใหม่ๆ เขาเรียกว่าสารกลุ่ม biostimulator ค่ะสำหรับใครที่มีผิวย้วยหย่อนไม่ firm นะคะ ลองดึงหน้าออกมาแล้วแบบผิวนี่ยืดออกมาเลยนะคะ การเลือกใช้สาร biostimulator เนี่ยซึ่งปัจจุบันในท้องตลาดมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสารประกอบกลุ่มแคลเซียมนะคะ สารพวก พี แอล แอล เอ พี ดี แอล แอล เอ หรือว่ากลุ่ม พี ซี แอล โหเยอะไปหมดนะคะ โพลีจุดๆๆต่างๆ มีมากมายเลยทีเดียวค่ะ พยายามเลือกดูให้เหมาะกับลักษณะโครงหน้าหรือใบหน้าของเราทำได้นะคะ แต่ต้องไม่เยอะเกินไป ทำให้ได้ความกระตุ้นคอลลาเจนมากยิ่งขึ้น หน้าก็จะมีความ firm จากข้างในแถมได้เรื่องของ skin quality หรือคุณภาพผิวที่ดีขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครอยากรู้ว่าใครเหมาะกับอะไรก็ลองไปเริ่มต้นหรือว่าศึกษานะคะ กระบวนการทำงานของแต่ละตัวกันหรือถ้าใครที่ยังไม่รู้จะทำยังไง ก็เข้ามาปรึกษากันได้เลยนะคะ กับพี่ออยค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกันนะคะแล้วก็ save คลิปนี้เอาไว้ดูเลยทีเดียว อยากรู้นะคะว่าจะมี trick ดีๆอะไรต่อก็อย่าลืมนะคะ ติดตามกันด้วยค่ะ